ตุดจหวยหวยหาหนอยประจำงวดวันที่23ตุลาคม2564ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชายกับหญวันนี้นะครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนคขับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ใหม่จากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ